3 เทคนิคแก้ไขปัญหาเซลลูไลท์แบบง่ายๆทำได้แบบนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเซลลูไลท์เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศของสาวๆเลยนะคะ ตัวป่านเองก็มีเซลลูไลท์นะ ตรงบริเวณสะโพกด้านขวาของป่านนะมันก็จะเป็นแบบริ้วๆ เป็นเหมือนคลื่นเหมือนเปลือกส้มอ่ะทุกคน มันจะมีความขรุขระเนาะ บางคนเขาก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจอ่ะ รู้สึกว่าเป็นกังวล วันนี้ป่านก็เลยจะมาพูดถึงเซลลูไลท์ว่าจริงๆแล้วอ่ะเซลลูไลท์อ่ะสาเหตุของการเกิดอะค่ะ มันเกิดจากการที่ร่างกายของเราอ่ะใช้พลังงานไม่หมด แล้วไขมันอ่ะก็สะสมเป็นส่วนเกิน ทีนี้ก้อนเซลล์ไขมันนะคะ เขาก็ไปสะสมรวมกับน้ำ น้ำอาจจะเป็นน้ำเหลืองก็ได้ หรือน้ำในเซลล์ไขมันเอง แล้วก็รวมกับเกลือโซเดียมจากอาหารที่เราทานด้วยนะคะ มันรวมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ เป็นก้อนเซลล์ไขมันที่มันใกล้อัดแน่นกัน มันก็เลยแลดูเป็นผิวเปลือกส้มที่มันขรุขระและดูไม่สวยไม่เรียบเนียนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ป่านก็เลยจะพูดถึงเทคนิคที่ป่านใช้เองจริงๆ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ได้ค่ะ ถ้าเราไม่พูดถึงในเรื่องของการไปเลเซอร์เซลลูไลท์หรือว่าใช้การนวดทาครีมนะคะ การกินและก็การออกกำลังกายเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ข้อแรกเลยเทคนิคที่ป่านจะให้ก็คือ การลดการปรุงแต่งของอาหารค่ะ ลดการทานเกลือโซเดียมลงนั่นเอง เกลือโซเดียมเนี่ยเขาก็จะอยู่ในพวกซอสปรุงรส น้ำปลา ปลาร้านะคะ ผงปรุงแต่งหรือแม้กระทั่งในขนมปังนะคะ ผงฟูเนี่ยมันก็จะมีเกลือโซเดียมอยู่ด้วย ใครไม่รู้บ้างนะคะ บางคนก็ยังไม่รู้เนาะ ข้อนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยลดการทานเกลือโซเดียมลงนะคะ ถ้าจำเป็นต้องทานอาหารนอกบ้านไม่ยากค่ะ ก็สั่งนะคะว่าให้คนทำอาหารเนี่ยลดในเรื่องของผงชูรสลงนิดนึง ถ้าเป็นไปได้ก็ทำอาหารทานเองนะคะทำไมเราต้องลดเกลือโซเดียม เพราะว่าการทานเกลือโซเดียมมากๆค่ะ เกลือโซเดียมใช่ไหม งานเคมีต้องเข้า Na โซเดียมเนี่ยมันก็จะไปจับกับน้ำที่คั่งที่อยู่มากที่สุดก็คือพุงไงคะ เกลือโซเดียมเขาก็จะไปคั่งบริเวณเซลล์ไขมันใกล้ๆพุง มันก็เลยเป็นสาเหตุไง ทำให้บางคนเนี่ยแบบมีพุง มีห้อยพุงย้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ ลดการทานเค็มแล้วก็ลดเกลือโซเดียม เทคนิคที่2นะคะ ก็คือการดื่มน้ำเปล่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นให้เกลือโซเดียมเนี่ยถูกขับออกทางการกรองของไตค่ะ ทางที่ดีอยากให้ทุกคนดื่มน้ำเปล่าให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะ เทคนิคข้อที่3นั่นก็คือทานผักใบเขียวเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าในผักใบเขียวนะคะ มีแร่ธาตุที่ชื่อว่าโพแทสเซียมค่ะ โพแทสเซียมเนี่ยเขาก็จะแลกเปลี่ยนกับเกลือโซเดียมนะคะ เกลือโซเดียมก็จะถูกขับออกมา แล้วเราก็จะไม่มีอาการคลั่งอาการบวมของน้ำ ไม่มีอาการแบบว่า ตัวเกลือโซเดียมไปจับกับไขมันก็จะลดแก้ไขปัญหาเซลลูไลท์ได้นั่นเอง และเทคนิคข้อสุดท้ายที่ป่านแถมให้นะคะ ก็คือการออกกำลังกายเฉพาะจุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าป่านมีเซลลูไลท์ที่บริเวณสะโพกนะคะ ก็อาจจะใช้การออกกำลังกายในรูปแบบ squat หรือบางคนมีแบบเซลลูไลท์ที่บริเวณต้นแขนนะคะ ก็อาจจะต้องเกร็งกล้ามเนื้ออาจจะยกดัมเบล พึบๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สาวออฟฟิศนะคะ ก็มีเซลลูไลท์ได้ง่ายมากค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมการนั่งนะคะ เราก็จะนั่งไขว่ห้างใช่ไหม ถ้าเรานั่งไขว่ห้างเป็นเวลานานๆ ผิวที่มันเป็นริ้วเปลือกส้มมันก็ยิ่งมีได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้สาวๆนะคะ เปลี่ยนอิริยาบถในตอนทำงานก็อาจจะนั่งให้ balance นะคะ หรือว่ายืดตัวตอนช่วงระหว่างทำงานนานๆค่ะ เป็นยังไงคะ เทคนิคดีๆที่ป่านให้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเซลลูไลท์ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป่านและทีมงานนะคะ ถ้าอยากได้ตัวช่วยดีๆเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเซลลูไลท์ก็ทักไปที่ LINE @โค้ชสายป่าน เดี๋ยวป่านให้ทีมงานส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ วันนี้ป่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ